ป๊าดพี่น้องคุณเบ้าต้นมะขวัญมาหอดบ้านแล้ว
ไม่ท้องเสีย
ไหนมาดูหน่อยสิ
พุ่นในรถเป็นกระเต็มพุ่น
ควรอยู่รถกับมีน่ะ
เออ เอามันจะสี่
พุ่นน่ะก่อนแล้วกำลังเก็บออก เด้อพี่น้องสาวรัตน์บ่ได้ไปน้ำหมู่มาชื่นชมเพิ่น
เกิดทุกกอ
โอ้ยอ่อนซ้อนเด้อพี่น้อง
มันซ่อนเด้บางนอนดินเนี่ยล่ะโอ้ย
นี่ไงล่ะ โอ้ย
พุ่น
ปวดโพ
หากลับไปอีก
พุ่นน่ะ
<laughs> หิวข้าวฮอดไปทางกินข้าวเช้าอยู่ไอ้ก่อน
โอ้ยบ่ได้ไปน้ำเพิ่นพี่น้องสาวรัตน์รถพังเนาะ รถพังบ่ได้ไปน้ำเพิ่นก็เลยอัน
แกงเขียวหวานอะไรปุ่น
ถ้าเดี๋ยวอันสิจัดการน้องใหม่กับคุณยายค่ะพี่น้อง
ปาดนอ
เนี่ย
ปาดปวดโพบักโง่บัก
ตัวน่ะ
โอ้ยบ่ฮ้อนหัวมัน
แตงพี่น้องพุ่นน่ะ
นี่บอกแสง
ปาด
โอ้ยเหลือใจดิพุ่นโอ้ยเบิ่ง
บักหลาจะเบา
นี่แหล้วสองนอนี่แหละที่ไอ้ดินเอ้ยที่ไอ้เอ็ดแล้วกลับมามับนี่เนาะซ้ำกันเลยเนาะ
อืม เออ อันนั้นเนี้ยยาวกว่านี้อยู่แต่ว่านี่ก็ใหญ่คือกันพุ่นน่ะพี่น้องโอ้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 
เออ ที่ที่ออกให้มันเบิดเฮา
หลานจะเบาดัง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยเบิ่งเนี่ยเหลือใจเด้อพี่น้อง
พี่น้อง มีงานเฮ็ดแล้ว
พุ่นน่ะ เด้อพี่พี่น้องเอ้ยสาวรัตน์บ่ได้ไปน้ำหมู่ ปวดโพบักโม่บักแตง
เขาก็บ่อยากไอ้ก่อนว่าโทรศัพท์เต็มมือถือแล้ว
น่ะ โอ้ย
เครื่องนึงกับแบตเบิดเครื่องนึงกับคลิปเต็ม
มอเตอร์ไซค์อั่นมอเตอร์ไซค์ห่างไปบ่ได้พี่น้องก็เลยได้อั่นชื่นชมของหมู่เดี๋ยวมื้อนี้สิพาอั่น
ว่านะ
พี่น้องจะทำอะไรไว้เนี่ย
น้ำไม่สม
กับเผาเกียน
น้องไม่สม กับเขา
เกียนไว้
โอ้ยว่าเผากับอันเอาไปเอาไปเผาเคียนไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องนี่
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวคุณยายเราสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
เป็นน้องไม่สมไว้ไปขายกรุงเทพ
ไปตัวไปขายเพิ่นน่ะว่าพี่น้องผู้ใดสิอยากอุดหนุนคุณยาย <laughs> อันนี้หน่อใหญ่ๆพี่น้องนี่คัดออกเรียบร้อยเดี๋ยวไปให้ลุงนาคแล้วเอาไปเผาเผาเคียน เผาเคียนแล้วก็จะเอาไว้คิดไว้เนาะไว้เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ก็มีผู้เพิ่นซื้อหน่อไม้เคียนก็ขายค่ะพี่น้องโอ้หน่อใหญ่แห้ง
ราคามีคนซื้อก็ขาย
เด้อสวัสดีค่ะลุงนาค
สวัสดีครับ
เด้อลุงนาคแล้วอัน อันนี้ลุงนาคแล้วเผาเนาะพี่น้อง
เผาหน่อไม้
ได้หน่อใหญ่ๆลุงนาคแล้วเผา โอ้พอสิเผาแล้วพี่น้อง ว่าแม่นนั่น ว่าแม่นเผาอันอิหยังก่อน เผาข้าวโพด
เขาก็พูด
เราก็เสียมานั่งเผาของเรา เผาเสร็จแล้วก็สิเคี่ยนค่ะพี่น้อง ยังเหลือหลายอยู่พุ่นน้ำตะน้อยใหญ่ๆเป็นกองๆเลยค่ะ
มันจะเริ่มขึ้นเขา
มาก็เริ่มเผาพี่น้องจักสิแล้วยามใดแล้ววะ ดีใจบ่ได้หน่อไม้หลาย
ดีใจ อันใดน้อยๆบ่ดีใจวะอันใดหลายดีใจ
<laughs> เอ้ย <laughs> ดีใจลุงนาคแล้ววะมื้อนี้ได้หน่อไม้หลายพี่น้อง
อืม เออดีใจอยู่มื้อนี้
โอ้ยคันแม่นนั่นข่อยไปนำนะเจ้าเอ้ย
อืม กว่านี้
กว่านี้หมานคักโพดโพบักโม่บักแตงนี่สองคนพี่น้องขนาดไปนำหมู่บ่ได้เนาะ
เอาไม่แดง
คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> สาวรัตน์สิมาปอกหน่อไม้เฮ็ดหน่อไม้ส้มกับคุณยายค่ะ อันนี้หน่อไม้เว้าต้นเว้ากรเพิ่นไปหามาเนาะสาวรัตน์บ่ได้ไปดอกพี่น้องรถมอเตอร์ไซค์เสียค่ะเหลือคันเดียวเลยได้ไปแค่สองบ่าวนี่ก็อยู่บ้านก็เลยสิเป็นหน้าที่หลังบ้าน หน้าที่หลังบ้านกับคุณยายค่ะคุณนะหน่อเพิ่นได้แต่หน่องามๆขาวๆหน่อไม้ส้มอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไปให้ลุงนาคเนาะพี่น้องแบ่งไปให้ลุงนาคเลาอั่นเผาเลาเผาไปถ้าเคี่ยนมันสิมาฟิตมันจั่งสิฟิตไว้กินหน้าแล้งมีผู้เพิ่นนั่นอยากได้เราก็ขายเนาะพี่น้องอันนี้บ่ได้ขายหน่อไม้สดเนาะมี เอฟ ซี เพิ่นนั่นทักเข้ามาในเพจอยู่เนาะอยากกินขายบ่สนใจจ้าเพิ่นว่าบ้านสาวรัตน์บ่มีหม้องส่งเด้อพี่น้องบ่มีหม้องส่งเย็นแหมเพราะว่าถ้าส่งนำนั่นย้านมันเสียเนาะกว่าสิฮอดเพิ่นมันก็สิเป็นแนวใหม่ถ้าขายหาส่งก็อยากให้ได้กินดีๆเนาะพี่น้องเนาะเอาไปคือเราซื้อเพิ่นมาแล้วมาฮอดเราแล้วเป็นแนวใหม่ <laughs> เราก็บ่อยากขาย ถ้าสิเข้าไปส่งก็อยู่ไกลอยู่พี่น้องแถวบ้านนี่บ่มีสิมีนู้นอยู่ในอั่นตัวตัวเมืองอำเภออีกอำเภอหนึ่งเนาะอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดอันนี้บ้านสาวรัตน์อยู่อำเภอโพนทรายอำเภอน้อยน้อยก็สิบ่มีหม้องส่งสองวันสามวันถึงจั่งซี้นะส่งแบบถึงรวดเร็วกว่านั้นแต่ว่าบ้านเรามันบ่มีแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอั่นมีหลายหลายส่งเป็นจำนวนจำนวนมากก็ก็สิอั่นไปส่งให้อยู่แต่ว่าห่าเพิ่นนั่นผู้ลางคนก็สิอยากกินนั่นจักสองโลจั่งซี้ <laughs> จักสองโลค่าน้ำมันฮอดสุวรรณภูมิก็หมดแล้วพี่น้อง <laughs> ก็เลยอั่นก็เลยสิบ่รับปากเนาะว่าอั่นเราสิส่งให้ได้เนาะเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็ก็ได้หลายอยู่ค่ะห่าลางเที่ยก็ขายตามบ้านก็หมดเนาะเราก็บ่ได้อั่นบ่ได้เก็บไว้พอสิได้ส่งให้อ้อนี่แก่อยู่เดะนี่เริ่มออกเยอะมีบ่าวต้นไปว่าอั่นออกทุกกอพี่น้องเอ้ยออนซอนนำเพิ่นบัดข้อยไปบ่ได้ <laughs> บัดข้อยไปบ่ได้เพิ่นออกทุกกอเพิ่นว่ามีแต่หน่อส่ำขานี่ <coughs> รออั่นซ่อมรถก่อนก็สิบ่เห็นลงคลิปเนาะพี่น้องสิบ่เห็นลงคลิปหลายมื้อเนาะ ปลา ปลาบ้านเขาอั่นน้องนัดคือสิออกหลายเนาะแม่เนาะ อืม บ้านเขารอไหม บ้านนั้นทางบ้านน้องนัดเนาะพี่น้อง ท้าวเขารอที่อั่นสาวรัตน์เคยไปกับบ่าวต้นบ่าวกรที่ไปมันไกลกันอยู่แต่ว่าเพิ่นเป็นป่าหน่อไม้ใหญ่ ป่าใหญ่เข้าไปนี่คือบ่ต้องได้ย่างเลย ว่าแม่นทหาร <laughs> เข้าป่าหน่อไม้ว่าแม่นทหาร <laughs> ออกมาทีเดียวจั่งได้ยืน <laughs> หมุนไปเลย ป่าใหญ่ยาวแรง ป๊าด ขาวจูนพูนอยู่ โอ้ยนี่ก็บ่ได้เซามืออีหลีล่ะแมงวันก็หลาย แต่หน่อไม้ซื่อซื่อก็สิกิน โอ้คุณยายบรรจง เฮ็ดเป็นแผ่นแผ่นเลยตัวนี้ ทำเป็นแผ่นแผ่นนะคะพู้นน่ะกว่าสิได้เนาะพี่น้อง คุณยายเลาเฮ็ดเป็นแผ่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 นก่อนที่สิซอยค่ะพี่น้อง เส้นอ่อนอ่อนเด้อพี่น้อง จับนี่โอ้รู้สึกได้เลยว่าแบบอ่อนมาก กรอบ แกบในมือเลย นี่ก็พี่น้องคุณยายเลาฝานเรียบร้อยเนาะ อันนี้เราฝานกันกับคุณแม่เนาะค่ะ นี่เรียบร้อยซาวเกลือ เป็นอันว่าเรียบร้อยเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ อันนี้เอาอันใส่เกลือไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ แช่ไว้
เรียกน้ำไว้ก่อน
แช่น้ำไว้พี่น้องเนี่ย อ่อนอ่อน แช่น้ำเกลือข้าวแล้วก็แช่ น้ำเกลือไว้ก่อนนะพี่น้อง ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ มาเป็นหมูสาวรัดปอกหน่อไม้ คันหน่อไม้ส้มกับคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณน่ะมือคุณยายบ่ว่างเด้อพี่น้อง
มือบ่ว่างมือมือหนึ่งข้าหมออยู่ค่ะ เตียน้ำไว้ก่อนเด้อพี่น้อง จักสองคืนก่อน
สองคืน
อืมแล้วจั่งสิ
จั่งสิเอามากรอบใส่ขวดบ่แม่ กรอบใส่ขวดอะสองคืนน่ะกินได้เลยแม่นบ่
สองคืนแล้วก็ สองคืนนั้นล้างออก เย็นน้ำออกแล้วก็ล้างจักสองสามน้ำ
อ๋อ อืม
แล้วก็เจียคั้นกินได้เลย
อืม อ่อนสวยๆอยู่พี่น้อง